สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าในโปรแกรม smartbiz สามร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เข้าไปในโปรแกรม smartbiz สามร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อเข้า smartbiz สามร้อยหกสิบหก แล้วเลือก FinGL ค่ะ เลือกหัวข้อสินทรัพย์ ไปที่คำนวณค่าเสื่อมค่ะ คำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ร้องขอมุมขวามือบนค่ะ ระบบกำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ระบบได้ส่งคำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อมแล้วค่ะ กดกลับค่ะ ไปที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาค่ะ ดูงบตั้งแต่เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ กดคำร้องขอบนขวามือบนค่ะ รอสักครู่นะคะ อาจจะใช้เวลานาน กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ ได้รับรายงานค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอแล้วค่ะ กดตกลง นี่คือรายละเอียดค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา รอบระยะเวลาวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รายละเอียดมีโต๊ะทำงาน ซื้อมาวันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในราคาซื้อ ห้าหมื่น บาท ค่าเสื่อมราคาสะสม หนึ่งหมื่น บาท ค่าเสื่อมราคา แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท ยอดรวมสะสมทั้งสิ้น ค่าเสื่อมสะสมยกมา หนึ่งหมื่น บาท ค่าเสื่อมราคา แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท ค่าเสื่อมราคาสะสม หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท กดออกค่ะ ต่อไปจะดูรายการที่เพิ่งปิดค่าเสื่อมไปนะคะ เข้าไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ รายการที่เราคำนวณค่าเสื่อมไปเมื่อกี้นะคะ จะขึ้นเป็นค่าเสื่อมบัญชีเดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ กดเข้าไปแล้วจะเป็นค่าเสื่อมราคาตกแต่งสำนักงานเดบิต แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท ค่าเสื่อมสะสม เครื่องตกแต่งสำนักงานเครดิต แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท จากนั้นกดกลับค่ะ และนี่คือบันทึกค่าเสื่อมบัญชี และต่อไปเป็นการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม เข้าไปที่โปรแกรม smartbiz สามหกหก ค่ะ จากนั้นเลือก FinGL ค่ะ เข้าไปหัวข้อรายงานทางบัญชี เลือกปิดบัญชีค่ะ วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สมุดบัญชีเป็นสมุดบัญชีรายวันทั่วไป คำอธิบายบันทึกบัญชี คือ ปิดบัญชี รายได้ ค่าใช้จ่าย ไปบัญชี กำไรขาดทุนค่ะ จากนั้นปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ จะขึ้นรายได้จากการขายสินค้าสดเดบิต หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท รายได้จากการขายสินค้าเชื่อเดบิต สองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รายได้จากการให้บริการเชื่อเดบิต หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดสองเจ็ด บาท สินค้าส่งคืนและส่วนลดเดบิต สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่งสำนักงานเครดิต แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท กำไรขาดทุนเครดิต สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดเก้าห้า บาท เราจะจำกำไรขาดทุนจำนวนนี้ไว้ด้วยนะคะ เราจะเอาไปเข้ากำไรสะสม ยอดเดบิตกับเครดิตเท่ากันแล้วคือ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดสองเจ็ด บาท จากนั้นกดบันทึกค่ะ จากนั้นเราจะดูรายการที่เราได้บันทึกไป ของการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย เลือกไปที่ บันทึกรายการรายวันค่ะ เราจะเห็นตรงนี้นะคะ คือปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายไปบัญชีกำไรขาดทุน จะขึ้นตรงบัญชีรายวันค่ะ จากนั้นกดกลับออกค่ะ ต่อไปจะเป็นการปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมค่ะ เลือกปิดบัญชีค่ะ วันที่เราเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สมุดบัญชีเป็นสมุดรายวันทั่วไปนะคะ คำอธิบายคือ ปิดบัญชีกำไรสุทธิค่ะ เลือกบัญชี คือบัญชีกำไรสะสมค่ะ รหัสบัญชี สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เดบิตใส่ยอด สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดเก้าห้า บาทค่ะ เพิ่มรายการเป็นกำไรขาดทุน รหัสบัญชี สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้า เครดิตเราจะใส่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดเก้าห้า ค่ะ เครดิตกับเดบิตยอดเท่ากันแล้ว จากนั้นกดบันทึกค่ะ ต่อไปเราจะดูรายการที่เราได้บันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ คือกดบันทึกรายการรายวันค่ะ เราจะเห็นตรงนี้นะคะ คือปิดบัญชีกำไรสุทธิแล้วค่ะ ลองกดเข้าไปนะคะ ก็คือจะขึ้นหน้าต่างเหมือนที่เราบันทึกไปเมื่อกี้เลยค่ะ นี่คือการปิดบัญชีกำไรสุทธิเข้าบัญชีกำไรสะสมเรียบร้อยแล้วค่ะ